ถนนเส้นนี้คือถนนเส้นทางหลวงชนบท สี่พันสามสิบหก นะครับ แล้วก็ที่ตั้งบริเวณจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นที่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ด้านหลังของผมนี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับ เป็นบ้านของชาวบ้านครับ ถนนเส้นนี้นะครับ จะเป็นเส้นที่สามารถวิ่งตรงไปที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มได้ ซึ่งโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มเนี่ยอยู่ห่างจากผมเนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ในทุกๆปีนะครับ โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มเขาก็จะมีจัดงานพวกงานวันดินโลก งานพฤกษาศาสตร์ต่างๆนะครับ ปีหนึ่งจัดหลายครั้งเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครที่เคยมาเที่ยวโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม ก็จะต้องเคยผ่านถนนเส้นนี้อย่างแน่นอนนะครับผม ด้านข้างแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะเป็นร้านค้าใช่ไหมครับ ส่วนที่ดินของเราก็คือแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ อยู่ติดกับร้านค้านะครับผม แล้วก็หน้ากว้างของแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็จะกว้างไปจนถึงวัดเขาเขียวเขาเสด็จสำหรับใครที่กำลังมองหาแปลงที่ดินนะครับ ที่มีทำเลที่ตั้งที่ดีที่อยู่ริมเส้นถนนสามารถทำธุรกิจได้สร้างบ้านพักตากอากาศได้นะครับ หรือว่าอยากจะมาทำหมู่บ้านจัดสรรทำที่ดินจัดสรรแบ่งขายนะครับ แปลงนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลย แล้วก็ในเรื่องของวิวนะครับ ก็ไม่แพ้กับโซนอื่นๆเลยทีเดียว เพราะว่าของเราเนี่ยสามารถมองเห็นวิวของภูเขานะครับ ได้ทั้งด้านหน้าของแปลงที่ดินแล้วก็ด้านท้ายของแปลงที่ดินด้วย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในของโครงการนะครับ ต้องบอกว่าถนนเส้นเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาปรับปรุงมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายถนน หรือว่าเรื่องของไฟทางนะครับ มียาวตลอดทั้งแนว เพราะฉะนั้นนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้ถือว่าทำเลดีมากๆ ตามผมเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับ จุดแนวขอบเขตเริ่มต้นนะครับ ก็จะอยู่ตรงด้านโซนนี้เลยทางเข้าก็จะมีตัวเสาเขตของแปลงเพื่อนบ้านนะครับ ที่เขาล้อมรั้วลวดหนาม แล้วก็ตียาวไปจนถึงด้านหลังนะครับ จากจุดบริเวณที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่าอีกประมาณ หก เมตรนะครับ กว่าจะถึงเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับ เพราะฉะนั้นถนนเส้นเนี่ยถือว่ามีรัศมีที่กว้างมาก ในอนาคตก็ยังคงมีโอกาสขยายต่อไปอีกนะครับผม แล้วก็เข้ามาในแปลงที่ดินของเรานะครับ ทางด้านข้างซ้ายมือเนี่ยจะรถสามารถวิ่งเข้าได้สบายๆเลยนะครับผม ข้างหน้าเนี่ยณปัจจุบันนะครับเขาก็จะมีเริ่มปลูกต้นกล้านะครับของต้นพยุงต้นมะค่าโมงเอาไว้นะครับ เสริมจากต้นไม้ของเดิม เพราะว่าแปลงนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นแปลงที่มีต้นไม้อยู่เยอะด้านหน้านี้จะเป็นป่าแล้วเขาก็เริ่มตีป่าออกนะครับ เราก็ทำให้โล่งเตียนแล้วก็มาปลูกต้นไม้ต้นกล้าล็อตใหม่นะครับผม จากบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเราไปจนถึงช่วงบริเวณกลางๆที่ดินนะครับ แปลงนี้ครับก็จะเป็นลักษณะค่อยๆเป็นเนินไล่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยด้านหลังอ่ะจะสูงกว่าด้านหน้านะครับ แล้วก็ค่อยๆลาดสโลปลงมาแปลงที่ดินของเรา ตั้งแต่ช่วงบริเวณกลางแปลงนะครับไปจนถึงด้านท้ายแปลงนะครับจะมีต้นไม้อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งเป็นไม้ป่าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างที่เห็นอยู่ในแปลงนะครับก็จะมีต้นมะค่าโมงมะค่าแต้มีต้นสะเดาต้นตะโกนานะครับแล้วก็มีต้นมะขามที่อยู่ในแปลงที่ดินของเราด้วยแปลงที่ดินของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแปลงที่ดินที่มีรูปแปลงมีเรื่องของทำเลที่ตั้งที่สวยงามเลยทีเดียวแปลงนี้นะครับเป็นลักษณะของรูปแปลงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับที่ดินแปลงนี้นะครับข้อได้เปรียบเลยเนี่ยคือติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านด้านหน้านะครับที่อยู่ทางด้านของฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้านนี้นะครับจะเป็นเส้นถนนทางหลวงชนบท สี่พันสามสิบหก จะมีหน้ากว้างถึง แปดสิบ เมตรเลยทีเดียว แล้วก็ด้านข้างทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็จะมีถนนสาธารณะยาวตลอดทั้งแนวนะครับที่กั้นระหว่างแปลงที่ดินของเรากับแปลงของวัดนะครับความยาวอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง เมตรนะครับโดยประมาณเนื้อที่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสอง ไร่ สองงานกับอีก สามสิบเจ็ด ตารางวา ราคาขายนะครับพร้อมทั้งค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทถ้วนสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากให้ลองเข้ามาชมดูเรื่องของราคาต่อรองได้อีกอันนี้ผมกระซิบเลยว่าต่อรองได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าต้องลองมาดูทำเลมาดูที่ตั้งก่อนนะครับว่าตัวเองเนี่ยชอบจริงๆนะครับผมบริเวณของแถวนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่เขาอยู่ในเขตของโอโซนสีเขียวนะครับเป็นพื้นที่การเกษตรครับพื้นที่แถวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำการเกษตรนะครับพวกพืชไร่พืชสวนนะครับแล้วก็ติดกับเพื่อนบ้านนะครับที่เป็นร้านค้าเป็นร้านอาหารในตัวด้วยแล้วก็ทำการเกษตรด้านข้างแล้วด้านท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่เขามีน้ำเก็บสำรองเอาไว้เพื่อมาทำการเกษตรนะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังของเราเนี่ยครับก็จะเป็นเขตโซนที่เขาปลูกพวกไม้ป่าเอาไว้ไปจนถึงบริเวณของแนวเขาครับของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มเนี่ยก็เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็สลับปั๊มน้ำมันปตทเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็รวมไปถึงนะครับร้านกาแฟอเมซอนเนี่ยจะอยู่ใกล้กับเราเนี่ยก็เพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นครับจากขนส่งสายใต้ใหม่นะครับมาจนถึงที่ดินแปลงนี้นะครับระยะทางเนี่ยก็เพียงแค่แปดสิบเก้ากิโลเมตรเท่านั้นแปลงนี้นะครับในเรื่องของความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยก็อยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ยังคงเป็นแปลงที่สวยงามที่เห็นวิวเขาด้วยนะครับใกล้ตาเราเลยอันนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติวิวเขาอยู่เขตโซนต่างจังหวัดใกล้กับกรุงเทพนะครับคนที่สนใจเนี่ยผมอยากให้โทรแจ้ง ล่วงหน้านะครับกับทีมงานเราไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับแล้วก็ลองเข้ามาขอชมที่ดินกันนะครับหรืออยากจะขอรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อทักไลน์เข้ามาก็ได้นะครับตามที่ขึ้นโชว์อยู่ใต้ล่างนี้นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย เอฟ ซี ต่อท้ายด้วยเบอร์โทรนะครับตามที่ขึ้นโชว์เลยหรือว่าใครอยากจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับตอนนี้ทีมงานก็ขึ้น คิว อาร์ Code ให้แล้วนะครับผมก็ง่ายและก็สะดวกในการติดต่อกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อมีเพื่อนพี่น้องคนไหนที่กำลังมองหาที่ดินสไตล์ประมาณนี้อยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามในช่อง YouTube Channel บ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยวันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานบ้านและที่ดินทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย